อย่าอะไรวุ่นวายบิวตี้ไม่เชย
เกมแห่งมอน้ำชี สีสันแดนอีสานอลังการมิตรน้ำใจ ยิ่งใหญ่สามัคคีสดุดีเอกสัตว์นักกีฬา หลิดพร้อมพร้อมหลิดพร้อมหลิดพร้อม หนึ่ง
โอ้ยมีแต่ฝุ่น
สอง
ไม่เห็นอยู่บอก
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวามาลายแล้วก็จะพี่
เลิศปะ แบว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  คณะแบบแบวแบว เป็นใจสุดเต้น เลิศ อ่าลูกเตาอีกยิ่ง สวยเนาะ กูอยากขายสแตนมากเลย <laughs> อันนี้กูเบื่อละ มีอยู่ใช่ไหมพี่กุ้ง แต่เลิศอยู่หนาไฟเนี่ย แพ้ตรงนี้แล้ว <laughs>
โอ้โหขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคณะศึกษาศาสตร์ครับเรียกได้ว่ากองเชียร์กินขาดเลยวันนี้นะครับมาในแบบ เรืองแสงด้วยนะครับบนสแตนสวยงามมากๆครับกับศึกษาศาสตร์นะครับ เรียกได้ว่ามาในคอนเซ็ปต์ลูกทุ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆครับ แล้วมาต่อกันอีกหนึ่งคณะครับกับคณะ การบัญชีและการจัดการครับ